สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ เนื่องจากเมื่อวันก่อน วันได้ทำแกงส้มใช่ไหมคะ วันก็เลยคิดว่า เนื่องจากพวกเราอะอยู่กันต่างเมืองเนาะแล้วน้อยคนที่จะทำกับข้าวเป็นใช่ไหมคะสำหรับวันวันเลยหาวิธีแก้ที่เราจะทำแกงส้มได้ง่ายๆ นี่นะคะ วันใช้ตัวนี้ค่ะ ดิฉันใช้ตัวนี้นะคะเพื่อความง่ายเป็นแม่ครัวอ่าเป็นเป็นแม่บ้านถุงค่ะทุกคนเป็นแม่บ้านถุงปรุงรสค่ะ ใช้วันใช้อันนี้และมันทำให้วันอะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่ยาก เลยนะคะ ของวันใช้อันนี้ผสมกับปลากระป๋อง วันใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ วันใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องแล้วก็ คือเปิดปลากระป๋องทั้งสองกระป๋องใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอา ผงแกงส้มอันเนี้ย ใส่เข้าไปในถ้วยที่วันใส่ปลากระป๋องใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ตั้งน้ำร้อนไว้ พอน้ำร้อนเดือดแล้วก็คลุก ปลากระป๋องกับผงแกงส้มให้เข้ากันค่ะ แค่นั้นเอง พอน้ำร้อนเดือดแล้วเราก็เอาผงอันนี้ใส่ไป พอเอาผงอันนี้ใส่ไปเสร็จปุ๊บ วันก็ใส่กุ้ง วันก็ใส่กุ้ง แล้วก็หลังพอเดือด สักพักหนึ่งวันจะไม่คนนะคะ พอเดือดสักพักหนึ่งวันถึงจะใส่พวกผักที่เราอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันใส่หัวไชเท้า ใส่ดอกกระหล่ำใส่ผักบุ้ง ยอดใหญ่ ใส่ผักกวางตุ้งนะคะ แต่ละ วันก่อนที่ผ่านมาบังเอิญวันอ่ะไม่ไม่มีวันไปร้านเอเชียแล้วมันไม่มีชะอม ไม่ว่าไม่งั้นวันจะมีแกงส้มชะอมทอดไข่นะคะ ก็ นี่แหละค่ะ สูตรอ่าวิธีทำแกงส้มง่ายๆของดิฉัน ของวันอันนี้ หนึ่งซองปลากระป๋องสองกระป๋อง กุ้ง กุ้งของวันก็เยอะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะวันเป็นคนกินกับไม่ได้คนไม่ไม่ใช่คนกินผักค่ะ เป็นคนกินกับนะคะ แล้วก็ก็ได้หลายได้หลายถ้วยอยู่ทานกับพี่เขาสองคนได้ ชามใหญ่ๆ แล้วก็วันยังเหลือใส่กล่องไปทานที่ทำงานพรุ่งนี้ได้อีกหนึ่งวัน วันก็เลยจะอยากจะบอกทุกคนว่า เออไม่ยากค่ะทำง่ายๆ แล้วก็ปรุงรสก็คืออาจจะเพิ่มมะขามเปียกอีกนิดนึง แล้วก็น้ำปลาแล้วแต่ วิธี ชอบของใครเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่วิธีของใครของมันเนาะไม่ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ค่ะคือวิธีทำแกงส้มง่ายๆของวันของคนอยู่ ผู้หญิงไทยในต่างแดนนะคะ หาหาวิธีทำแกงส้มง่ายๆนะคะนั่นนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าวันจะมาให้เพื่อนๆดูอันนี้ ผงปรุงก๋วยเตี๋ยวเป็ด ที่วันชอบคือวันใช้ของยี่ห้อนี้วันทำมาหลายรอบมากผ่าน เหมือนที่ไทยเลยค่ะทุกคนเหมือนที่ไทยเลย นี่เลยค่ะ แม่ครัวถุงค่ะแม่ครัวแม่ครัวถุงถุงปรุงรสนะคะ ทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆเพราะว่า วันคิดว่ามันมันมันน่าจะง่ายเพราะว่า แล้วมันก็อร่อยด้วยค่ะไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนนะคะถ้าวันทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าวันจะเอาผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาให้เพื่อนๆดูว่าของ แบรนด์นี้ โอเคค่ะใช้ดีอันนี้มันเป็นแบบว่าใช้ดีบอกต่อเลยค่ะว่าไม่น่าจะพลาดนะคะช่วงนี้ไม่น่าจะพลาดไปค่ะแล้วเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะวันขอบคุณค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์นะคะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ